กาไล กีอะไร
We have to do what the court tells us.
ดินแดน แห่งภูเขาดินแดงลูกแล้วลูกเล่าที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาในยามเช้ามีวัดแห่งหนึ่งนามว่าวัดพุทธพรหมตั้งอยู่อย่างเงียบสงบบนเชิงเขาวัดแห่งนี้
We have to do what the court tells us.
เป็น ศูนย์รวมจิตใจ ของชาวบ้านมาอย่างยาวนานไม่เพียง เพราะบรรยากาศที่เงียบสงบ แต่ยังเป็นที่รู้จักจากเจ้าอาวาสองค์ใหม่ที่เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่ปีท่านชื่อพระอาจารย์ วิสิทธิ์
We have to do what the court tells us.
ท่านมี รูปร่างผอมใบหน้าดูเมตตาพูดจานุ่มนวล และสามารถเข้าถึงศรัทธาของชาวบ้านได้อย่างลึกซึ้งนับตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่วัดท่านได้ชักชวนชาวบ้านสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่บนยอดเขา โดยอ้างว่าจะช่วยปกปักรักษาพื้นที่ และนำความสงบสุขมาสู่ทุกคนชาวบ้านต่างเชื่อมั่น และร่วมกันบริจาคเงินทองบางครอบครัวถึงกับขายไร่กาแฟ หรือจำนองที่ดินเพื่อนำเงินมาถวาย ทุกวันสำคัญทางพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา หรือวันสำคัญต่างๆผู้คนนับพันจะหลั่งไหลมายังวัดกลิ่นควันธูปลอยคลุ้งเสียงระฆังดังก้องไปทั่วหุบเขาทุกคนต่างแหงนมองพระพุทธรูปที่กำลังก่อสร้างอย่างเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาในปาฏิหาริย์ทว่าภายในวัดแห่งนี้กลับมีสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเริ่มมีข่าวลือแปลกๆว่ามีผู้คนหายตัวไปอย่างลึกลับบางคนไปไหว้พระที่วัดแล้วไม่กลับมาอีกเลยมีเยาวชนมาขอเป็นอาสาสมัครทำงานในวัด แต่ไม่กี่วันต่อมาครอบครัวก็ไม่สามารถติดต่อพวกเขาได้อีกเลยแต่เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงเสียงกระซิบในตลาดไม่มีใครกล้าสงสัยในตัวพระอาจารย์ที่ตนเคารพ ในขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังคงศรัทธาในพระอาจารย์วิสิทธิ์อย่างสุดหัวใจ แต่ในหมู่บ้านที่ห่างจากวัดพุทธพรหมประมาณห้ากิโลเมตรกลับเริ่มมีเสียงซุบซิบกันหนาหูครอบครัวของนายสำรวยมีลูกชายวัยสิบเจ็ดปี ชื่อไอ้แดงที่เคยตามเพื่อนๆไปช่วยงานวัด เพื่อแบกปูนแบกหินสร้างพระพุทธรูปเช้าวันหนึ่งมันออกจากบ้านพร้อมรอยยิ้มบริสุทธิ์และบอกว่าผมจะไปทำงานที่วัดสักสองสามวันแล้วจะกลับมาแต่หลังจากนั้นไอ้แดงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ครอบครัวไปตามหาที่วัดพระอาจารย์ตอบกลับด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่า เขาทำงานเสร็จแล้วบอกว่าจะไปหางานทำที่อื่นแล้วโยมสบายใจได้เขาโตแล้ว คำตอบนี้ฟังดูสมเหตุสมผลแต่ในใจของพ่อแม่กลับรู้สึกไม่สบายใจไอ้แดงเป็นเด็กขี้อายไม่เคยไปไหนไกลจากหมู่บ้าน และไม่มีทางที่จะจากไปโดยไม่บอกกล่าวไม่ใช่แค่ครอบครัวของนายสำรวยเท่านั้น นางแสงเดือนจากหมู่บ้านข้างเคียงก็สูญเสียลูกสาวคนเล็กไปเช่นกันเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี ชื่อน้ำฝนขึ้นไปที่วัดในวันพระเพื่อช่วยแม่ขายธูปพอตกเย็นเธอก็ขอค้างคืนที่วัดโดยอ้างว่าจะตื่นเช้ามาช่วยงานพิธีแต่หลังจากวันนั้นเธอก็หายเงียบไปแม้จะกังวลใจ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าพูดออกไปสำหรับพวกเขาแล้วการสงสัยพระสงฆ์ เป็นเรื่องต้องห้ามไม่ต่างจากการดูหมิ่นศาสนาผู้คนต่างปลอบใจตัวเองว่าลูกอาจไปทำงานต่างถิ่น หรือเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วลูกจะกลับมาเอง การตามล่าความจริง มีเพียงคนเดียวที่ไม่ยอมอยู่นิ่งคือร้อยโทวุฒินายตำรวจประจำอำเภอเขาเป็นคนพื้นเพที่นี่และรู้จักชาวบ้านเกือบทั้งหมด เมื่อได้ยินข่าวคนหายตัวติดต่อกันหลายรายเขาก็เริ่มสืบอย่างเงียบๆโดยไม่บอกใครในใจเขามีลางสังหรณ์ที่คลุมเครือ และหลังจากที่เขาได้เห็นเงาของกลุ่มคนบางกลุ่มกำลังขุดดินรอบๆองค์พระด้วยตาตัวเองร้อยโทวุฒิก็ไม่อาจข่มตาหลับได้เขาตัดสินใจรายงานผู้กำกับแต่กลับได้รับการปฏิเสธอย่างระมัดระวัง วัดเป็นสถานที่ที่ละเอียดอ่อนถ้าเราเข้าไปยุ่งชาวบ้านจะเข้าใจผิดและกล่าวหาเราว่าลบหลู่ศาสนาคุณค่อยๆสืบไปก่อนอย่าเพิ่งโวยวายถ้ายังไม่มีหลักฐาน ร้อยโทวุฒิเข้าใจว่าผู้บังคับบัญชากลัวกระแสสังคม เพราะที่กาลัยความเชื่อในพระพุทธศาสนาอย่างรากลึกในจิตใจของชาวบ้านเมื่อตำรวจแตะต้องวัด ก็จะถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นศาสนาได้ง่ายๆทางเดียวที่เขาทำได้คือการสืบสวนด้วยตัวเองวันต่อมาเขาก็แอบขึ้นไปบนยอดเขาหลายครั้ง ในวันพระวัดพุทธพรหมเต็มไปด้วยผู้แสวงบุญกล่องรับบริจาคเต็มไปด้วยเงินทองพระอาจารย์วิสิทธิ์ก้าวเดินอย่างสงบมือถือลูกประคำและเทศนาธรรมะทำให้ทุกคนก้มหน้าด้วยความเคารพแต่พอลับตาคนภาพในตอนกลางคืนกลับแตกต่างออกไปแสงไฟฉายส่องสว่างหลังองค์พระเงาดำๆเคลื่อนไหวอย่างลึกลับเหมือนผีร้อยโทวุฒิใช้กล้องส่องทางไกลสังเกตและเห็นว่าในกลุ่มนั้นมีใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยไม่ใช่คนในพื้นที่พวกเขาสวมชุดจีวร แต่พูดจาหยาบคายไม่เหมือนพระหรือพุทธศาสนิกชนคนใดคืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขุดให้ลึกกว่านี้ท่านบอกให้ฝังให้มิดชิดอย่าให้มีใครรู้ใช่รีบเข้าเดี๋ยวสว่างแล้วจะไม่ทันหัวใจของร้อยโทวุฒิเต้นรัวอย่างแรงเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างถูกซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป วันต่อมาเขากลับไปที่วัดอีกครั้งโดยแสร้งทำเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปเขาเดินไปรอบๆและสังเกตเห็นว่าพื้นซีเมนต์ใต้ฐานพระมีรอยปะไหมสีแตกต่างจากบริเวณรอบข้างเขาลองเคาะดูด้วยนิ้ว และได้ยินเสียงกลวงกลวงเหมือนข้างใต้นั้นไม่ใช่ดินขณะนั้นเองพระอาจารย์วิสิทธิ์ ก็เดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มอันแสนเมตตาคุณตำรวจมาทำบุญที่วัดหรือนี่น่าเลื่อมใสจริง หลังจากสืบมาหลายวันร้อยโทวุฒิก็แน่ใจว่าในวัดมีสิ่งผิดปกติ แต่ลำพังตัวเขาคนเดียวไม่สามารถขุดคุย หรือบุกเข้าไปได้เขาจึงคิดแผนซ้อนกลเขาไปพบนางส้มหญิงชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ใกล้ๆวัดเธอเคยนำผลไม้ไปขายให้ผู้มาทำบุญหลายครั้ง นางส้มกระซิบว่าฉันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันกลางวันก็ดูปกติ แต่กลางคืนได้ยินเสียงรถบรรทุกวิ่งเข้ามาในวัดไม่มีใครกล้าถามอะไร คำบอกเล่าของเธอยิ่งเสริมความสงสัยให้กับร้อยโทวุฒิเขา จึงขอให้นางส้มแซงทำเป็นมาขอค้างอยู่ที่วัดสักสองสามวัน โดยอ้างว่าอยากจะมาปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมเธอตกลงแต่ก็อดกังวลไม่ได้ ถ้าถูกจับได้ฉันจะได้กลับบ้านไหมคะ ร้อยโทวุฒิกุมไหล่เธอด้วยสายตามุ่งมั่น ผมจะคอยดูแลใกล้ๆขอแค่คุณสังเกตให้ดีว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่รอบองค์พระในตอนกลางคืนแล้วหาทางส่งข่าวให้ผม คืนแรกที่นางส้มพักอยู่ที่วัดเธอถูกจัดให้ไปนอนในเรือนสำหรับอุบาสิกากลางดึกเธอ ก็สะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกดังมาจากหลังองค์พระเธอค่อยๆแง้มประตูออกไป และเห็นแสงไฟสีเหลืองสาดส่องไปมา จากนั้นมีคนหลายคนแบกถุงที่หนักอึ้งลงมาจากรถพวกเขากระซิบกันว่า เอาไปลงที่ห้องใต้ดินแล้วรีบปิด เธอเห็นพระอาจารย์วิสิตยืนสั่งการอย่างชัดเจนมือถือไฟฉายใบหน้าจริงจัง แต่เสียงสั่งการกลับเย็นชาเหมือนหัวหน้าแก๊งอาชญากรหัวใจของนางส้มเต้นระรัวมือสั่นเทาเธอรีบถอยกลับเข้าไปข้างในแต่บังเอิญไปเหยียบแผ่นกระเบื้องที่ส่งเสียงแกรก ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็หันกลับมาแสงไฟสาดไปที่ประตูที่เธอเพิ่งยืนอยู่ใครนั่น นางส้มกลั้นหายใจแนบตัวเองชิดกำแพงเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ความตึงเครียดทำให้เธอหายใจไม่ออกเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆนางส้มสั่นเทามือทั้งสองข้างกอดอกหัวใจแทบจะหลุดออกมาจากอกประตูไม้เปิดออกพร้อมเสียงเอียดอาดชายร่างใหญ่หัวโล้นคนหนึ่งถือไฟฉายส่องไปทั่วห้องแสงส่องไปที่มุมที่นางส้มซ่อนตัวอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ก้าว เมื่อกี้ใครอยู่ที่นี่เสียงแหบแห้งของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย นางส้มเม้มปากแน่นพยายามกลั้นเสียงหายใจ แต่ในเสี้ยววินาทีที่คับขันเสียงหนึ่งก็ดังมาจากข้างนอกเร็วเข้าขุดเสร็จหรือยัง ท่านรออยู่ ชายคนนั้นขมวดคิ้วแล้วบ่นพึมพำก่อนจะหันหลังเดินออกไป และปิดประตูลงนางส้มทรุดตัวลงกับพื้นเหงื่อเย็นๆท่วมหลังเสื้อ นอกป่าร้อยโทวุฒิเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาเห็นรถบรรทุกถอยเข้ามาใกล้ฐานพระและกลุ่มคนช่วยกันแบกถุงยาวๆที่ถูกมัดแน่นด้วยเชือกลงมาเมื่อถุงหนึ่งหล่นลงพื้นก็มีเสียงดังตุบ หนักอึ้งไม่เหมือนข้าวหรือทรายแต่เหมือนบางสิ่งที่นิ่มๆร้อยโทวุฒิกำกล้องส่องทางไกลแน่นหายใจทีในหัวของเขาผุดข้อสันนิษฐานที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมาผู้ที่หายตัวไปอาจจะอยู่ในนั้นกลุ่มคนเริ่มขุดดินและเปิดอุโมงค์ขนาดเล็กใต้ฐานพระพระอาจารย์วิสิตยืนกอดอกเสียงของเขายังคงเย็นชาฟังให้มิดชิดอย่าให้ใครจับได้พระจะคุ้มครองเราเอง ชายคนหนึ่งพยักหน้า แต่ถุงเยอะขนาดนี้กลัวที่ใต้ฐานจะไม่พอครับพระอาจารย์ตอบสั้นๆดวงตาฉายแววโหดเหี้ยม ก็ขยายอุโมงค์ออกไปสิร้อยโทวุฒิรู้ว่าถ้าเขายืนดูอยู่เฉยๆอาชญากรรมก็จะถูกฝังกลบต่อไปแต่ตัวเขาคนเดียวไม่สามารถเผชิญหน้ากับคนกลุ่มนี้ได้เขา จึงค่อยๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกวิดีโอทุกๆช่วงเวลาและทุกๆใบหน้าเมื่อรุ่งเช้าวัดพุทธพรหมกลับมาเต็มไปด้วยผู้แสวงบุญอีกครั้งเสียงระฆังดังก้องกลิ่นควันธูปลอยคลุ้งราวกับลบรอยความน่าสะพรึงกลัวเมื่อคืนออกไปจนหมดสิ้น นางส้มเดินออกจากเรือนอุบาสิกาอย่างเงียบๆดวงตาของเธอมีรอยคล้ำจากการอดนอนในมือของเธอมีกระดาษที่เขียนอย่างเร่งรีบไว้ว่า เมื่อคืนพวกเขาฝังคนไว้ใต้ฐานพระพระอาจารย์วิสิทธิ์เป็นหัวหน้าช่วยแจ้งตำรวจด้วยเธอตั้งใจจะแอบเอาจดหมายฉบับนี้ให้ร้อยโทวุฒิในตอนที่ผู้แสวงบุญกลับไปหมดแล้ว แต่จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังจะไปไหนแต่เช้าหนู นางส้มสะดุ้งหันกลับไป ชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่เธอเคยเห็นแบกถุงเมื่อวานยืนขวางทางออกอยู่สายตาของเขาจ้องมองอย่างสงสัยมุมปากยกยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ค่ะหนูจะไปล้างหน้าค่ะเธอซ่อนกระดาษไว้ข้างหลังอย่างทุลักทุเลเขายิ้ม และพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆจะไปไหนก็ไปเถอะแต่จำไว้ว่าที่วัดนี้ไม่ควรเห็นอะไรมากเกินไป คำพูดนั้นทำให้เธอกลัวจนตัวสั่น นางส้มรีบก้าวเท้าเดินอย่างรวดเร็ว แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอกำลังถูกจับตามอง ในเวลาเดียวกันที่ตีนเขาร้อยโทวุฒินั่งอยู่ในบ้านของคนรู้จัก และเปิดโทรศัพท์เพื่อดูวิดีโอที่บันทึกไว้เมื่อคืนในหน้าจอแสดงภาพกลุ่มคนที่กำลังแบกถุงและเสียงของพระอาจารย์วิสิตสั่งการว่าฟังให้มิดชิดอย่าให้ใครจับได้ร้อยโทวุฒิกำโทรศัพท์แน่นเหงื่อไหลซึมนี่คือหลักฐานแรก แต่ยังไม่พอที่จะขอหมายค้นเขาต้องการเบาะแสเพิ่มเติมต้องการค้นหาอุโมงค์ลับใต้ฐานพระด้วยมือของตัวเองแผนซ้อนแผนและการเผชิญหน้าตอนเที่ยงร้อยโทวุฒิได้รับสัญญาณจากบนวัดมีมือเล็กๆปล่อยกระดาษที่ห่อด้วยใบตองลงมาตกลงข้างๆถนนดินแดงที่เขากำลังยืนแซงทำเป็นซื้อผลไม้เขาเก็บขึ้นมาด้วยใจที่เต้นรัวเมื่อได้อ่านคืนนี้เมื่อความมืดมาเยือนป่าเขาในกาไลก็จมอยู่ในเงามืดสนิทลมพัดผ่านดงสนบนเขาส่งเสียงหวีดหวิวเหมือนเสียงเรียกของผีร้อยโทวุฒิสวมชุดจีวร และหมวกผ้าปลอมตัวเป็นอุบาสกที่มาค้างคืนที่วัดในกระเป๋าเสื้อของเขาซ่อนกล้องวิดีโอขนาดเล็ก และมีดพับสำหรับป้องกันตัวเมื่อทุกคนนอนหลับแล้วเขาก็เดินออกจากเรือนรับรองอย่างเงียบๆไปตามทางเดินที่ปูด้วยหินซึ่งนำไปสู่องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่ภายใต้แสงจันทร์ที่สลัวสลัวองค์พระดูสง่างามใบหน้าดูเมตตา แต่ในสายตาของร้อยโทวุฒิแล้วมันดูเหมือนมีเรื่องลึกลับและเปื้อนเลือดซ่อนอยู่ เขาแนบหูลงกับพื้นซีเมนต์ที่ฐานพระข้างในดูเหมือนจะมีเสียงก้องแว่วมาเป็นเสียงที่หนักอึ้งแยกไม่ออกว่าเป็นเสียงลม หรือเสียงคนร้องโหยหวนร่างกายของร้อยโทวุฒิเย็นเยือก แต่เขายิ่งมั่นใจว่าข้างใต้นั้นไม่ใช่เพียงแค่ดินธรรมดาขณะที่เขากำลังตั้งใจฟังจู่ๆก็มีเสียงสุนัขเห่าดังมาจากที่ไกลๆพร้อมกับแสงไฟฉายที่ส่องมาร้อยโทวุฒิรีบหมอบลงกับพื้นหัวใจเต้นรัวชายสามคนในชุดสีน้ำตาลเดินเข้ามาใกล้มือถือจอบและเสียมชายคนหนึ่งบ่น ท่านบอกว่าคืนนี้ต้องเอาไปเพิ่มอีกสองถุงกลัวจะเต็มเกินไปแล้วใช่รีบเข้าเธอเดี๋ยวสว่างแล้วจะโป๊แตกร้อยโทวุฒิกลั้นหายใจตาเบิกกว้างสองถุงเขายิ่งเข้าใจความหมายอันน่าสะพรึงกลัวของคำพูดนั้นกลุ่มคนเดินไปด้านหลังองค์พระเปิดไฟฉายเผยให้เห็นแผ่นไม้ที่ปิดอยู่ด้วยผ้าใบสีน้ำเงินเมื่อยกแผ่นไม้ออกก็เผยให้เห็นปากอุโมงค์ที่มืดมิดมีลมเย็นชื้น และกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนเนื้อสัตว์ลอยออกมาร้อยโทวุฒิเกือบจะสำลักแต่เขารีบยกมือปิดปากไว้ทันในแสงสลัวสลัวเขาเห็นถุงยาวๆหลายถุงซ้อนกันอยู่ในอุโมงค์บางถุงขาดออกเผยให้เห็นชายเสื้อ หรือแม้กระทั่งมือซีๆที่โผล่ออกมา ทั้งร่างของร้อยโทวุฒิแข้งทื่อในขณะนั้นเองเขาก็รู้สึกชาไปทั้งตัว พระอาจารย์วิสิทธิ์เดินเข้ามาอย่างช้าๆเสียงฝีเท้าของเขาสม่ำเสมอบนพื้นซีเมนต์ขณะเดินเขากำลูกประคำในมือรอยยิ้มอันแสนเมตตาที่เคยมีหายไปแล้วถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาที่น่าขนลุก คุณตำรวจนี่กล้าหาญจริง ท่านพูดด้วยเสียงทุ้ม และลากเสียงยาว คนธรรมดายากที่จะขึ้นมาที่นี่ในตอนกลางคืนแถมยังมาถูกเวลาที่เรากำลังวุ่นๆอยู่พอดี ร้อยโทวุฒิกลืนน้ำลายมือค่อยๆเลื่อนลงไปในกระเป๋าเสื้อ เพื่อสัมผัสกับมีดพับเขายังคงรักษาสีหน้าให้ดูสงบ ผมแค่อยากรู้ความจริงครับหลายปีที่ผ่านมานี้ชาวบ้านเชื่อใจท่านแต่สิ่งที่ผมเห็นมันไม่เหมือนการประพฤติปฏิบัติของสงฆ์เลย เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นพระอาจารย์วิสิทธิ์เอียงหัวดวงตาของเขากลับกลายเป็นแหลมคมความจริงหรือ คุณคิดว่าชาวบ้านต้องการความจริงหรือไง พวกเขาต้องการความเชื่อพวกเขาต้องการพระพุทธรูปเพื่อกราบไหว้ เพื่อถวายเงินทองเพื่อหลอกตัวเองว่าชีวิตนี้มีที่พึ่ง และฉันก็มอบความเชื่อนั้นให้กับพวกเขาแลกกับสิ่งที่ฉันต้องการ ร้อยโทวุฒิกัดฟันแน่นหัวใจเต้นระรัวเขารู้ว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปล้วนอันตรายด้านหลังของพระอาจารย์วิสิทธิ์ลูกสมุนหลายคนได้หยุดขุดดินแล้ว และกำลังเดินเข้ามาหาเขาอย่างเงียบๆด้วยสายตาที่ดุดัน ท่านฆ่าไปกี่คนแล้ว ร้อยโทวุฒิถามเสียงแข็ง มีกี่ชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่ในนั้น ใบหน้าของพระอาจารย์วิสิทธิ์มืดลงก่อนที่เขาจะหัวเราะ มากกว่าที่คุณคิดไว้เยอะ และกำลังจะมีอีกคนลงไปในนั้น ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจากด้านหลังพร้อมกับไม้ร้อยโทวุฒิหมุนตัวหลบทันมีดพับในมือเขา เป็นประกายเขาสะบัดไม้ให้หลุดจากมือของชายคนนั้น แต่ข้างหน้าเขามีชายอีกสองคนเข้ามาขวางทางหนีไว้แล้ว ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดนั้นร้อยโทวุฒิดึงกล้องวิดีโอออกมาจากกระเป๋าเสื้อยกขึ้นสูงและตะโกนเสียงดัง ทั้งหมดถูกบันทึกไว้หมดแล้วถ้าผมเป็นอะไรไปวิดีโอชิ้นนี้ จะถึงมือตำรวจส่วนกลางแน่ ท่านหนีไม่รอดหรอก พระอาจารย์วิสิทธิ์นิ่งไปชั่วขณะดวงตาของเขาฉายแววโกรธเคือง แต่แล้วเขาก็หัวเราะดังลั่นและตบมือสามครั้ง ความจริงที่ถูกเปิดเผย ข่าวการพบศพ ยี่สิบ ร่างใต้ฐานพระพุทธรูปแพร่สะพัดไปทั่วมณฑลกะเหรี่ยงอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นประเด็นที่สร้างความสั่นสะเทือนในสังคมออนไลน์ชาวบ้านที่เคยศรัทธาอย่างแรงกล้าต่างตกอยู่ในความตื่นตระหนกสุดขีดหลายคนอุทานด้วยความตกใจโอ้พระเจ้า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราไปทำบุญไปไหว้พระที่นั่นก็ไม่ต่างอะไรกับการไปกราบไหว้บนหลุมฝังศพหมู่เลยหรือนี่ มีผู้คนไม่น้อยที่โกรธเคือง และมารวมตัวกันหน้าวัดพร้อมป้ายเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่จัดการอย่างเด็ดขาดหญิงชราผมขาวคนหนึ่งพูดกับนักข่าวด้วยเสียงสั่นเครือฉันเอาทั้งทองทั้งสมุดบัญชีเงินฝากไปถวายอาจารย์พอมาวันนี้ ถึงได้รู้ว่าอาจารย์เป็นพระปลอมแถมพระพุทธรูปที่ว่าก็ปกปิดอาชญากรรมอันโหดร้ายเอาไว้ ในขณะที่เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ปิดล้อมวัดและกั้นรั้วลวดหนามไม่ให้ใครเข้าออกพวกเขากลัวว่าที่แห่งนี้อาจยังมีความลับอื่นๆที่ยังไม่ถูกค้นพบผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชโบราณคดี และวิศวกรทหารถูกส่งเข้ามาเพื่อตรวจสอบฐานพระและระบุตัวตนของโครงกระดูกที่พบมีการประชุมฉุกเฉินขึ้นที่สำนักงานตำรวจส่วนกลางผู้พันวิชัยหัวหน้าคดีได้ตบโต๊ะอย่างแรง นี่ไม่ใช่คดีธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นคดีสะเทือนขวัญระดับประเทศ เราต้องทำความจริงให้กระจ่างให้ได้ทั้งตัวตนของเหยื่อ และแรงจูงใจที่แท้จริงของพระปลอมคนนี้ ในระหว่างนั้นนายประเสริฐชื่อจริงของพระปลอมวัย สี่สิบเจ็ด ปีถูกขังอยู่ในห้องขังเดี่ยวเขายังคงใบหน้าเย็นชาไม่ปริปากพูดอะไรเอาแต่นั่งสมาธิแกล้งทำเป็นไม่เกี่ยวข้องตำรวจต้องเฝ้าเวรยามตลอดเวลาเพราะกลัวเขาจะคิดสั้นหรือฆ่าตัวตายเพื่อปิดปากความลับหลังจากตรวจสอบหลายวันผลการชันสูตรเบื้องต้นได้ถูกประกาศในการประชุมลับระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชและเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษบรรยากาศในห้องประชุมหนักอึ้งราวกับมีหินทับอยู่นายแพทย์สมชายหัวหน้าทีมชันสูตรได้ลุกขึ้นนำเสนอในบรรดาโครงกระดูก ยี่สิบ ร่างที่ขุดพบมี สิบสอง ร่างเป็นเพศหญิง หก ร่างเป็นเพศชายและสองร่างเป็นเด็กจากการวิเคราะห์อายุของโครงกระดูกพบว่าพวกเขาเสียชีวิตมาแล้วระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปีที่น่าตกใจคือโครงกระดูกหลายๆร่างมีร่องรอยถูกมัดมือมีกระดูกซี่โครงหัก และรอยแตกบนกะโหลกศีรษะ ห้องประชุมเงียบกริบผู้พันวิชัยกำมือแน่นน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นดังนั้นจึงไม่มีข้อสงสัยใดๆอีกต่อไปนี่คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของศาสนา ในขณะเดียวกันทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษ ก็ได้ทำการตรวจสอบประวัติผู้ที่หายตัวไปในพื้นที่กาไล และจังหวัดใกล้เคียงตลอดกว่าทศวรรษที่ผ่านมาพวกเขาพบกรณีการหายตัวไปอย่างลึกลับหลายคดีทั้งหญิงสาวที่หนีออกจากบ้านเพื่อไปบวชชีคนยากจนที่บริจาคทรัพย์สินทั้งหมดให้วัดแล้วหายไป และแม้กระทั่งเด็กกำพร้าที่เคยถูกนำมาเลี้ยงในวัดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือข้อมูลผู้สูญหายเหล่านี้ ตรงกับจำนวนร่างที่พบใต้ฐานพระพุทธรูปในคืนเดียวกันนั้นเองครอบครัวของเหยื่อรายหนึ่งชื่อนางสาวอุสาที่หายตัวไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถูกเชิญมาเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อผู้เป็นแม่มองเห็นกำไลเงินบนข้อมือของโครงกระดูกเธอก็ทรุดตัวลง และร้องไห้จนเป็นลมหน้าห้องชันสูตรโอ้ลูกสาวฉันเก้าปีที่ฉันรอคอยข่าวลูกทุกวันวันนี้ ถึงได้รู้ว่าลูกนอนอยู่ใต้ฐานพระนั้นหรือนี่ ข่าวนี้ยิ่งแพร่กระจายออกไปยิ่งทำให้ผู้คนโกรธแค้นผู้คนจำนวนมากนำรูปถ่ายญาติที่หายตัวไปมาที่วัด และยืนร้องไห้คร่ำครวญหน้าองค์พระที่ถูกปิดล้อมอยู่ตอนนี้แรงกดดันทั้งหมดพุ่งไปที่นายประเสริฐอดีตพระปลอมคนนั้นแม้ จะมีหลักฐานที่ชัดเจนเขาก็ยังคงเงียบเฉย และยังยิ้มเยาะ เมื่อถูกสอบสวนเจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งสบทออกมาหลังจากการเงียบงันอยู่หลายวันเจ้าหน้าที่สืบสวนจึงตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดนายประเสริฐอดีตพระปลอมถูกย้ายออกจากห้องขังไปยังศูนย์สอบสวนพิเศษ ที่มีเจ้าหน้าที่สืบสวนมืออาชีพเข้าร่วม ในตอนแรกนายประเสริฐยังคงวางท่าไม่สนใจนั่งขัดสมาธิและสวดมนต์ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่นำหลักฐานที่ขุดพบมาแสดงรวมถึงสมุดบันทึกรายชื่อของผู้ที่เคยบริจาค และหายตัวไปเขาก็เปลี่ยนสีหน้าทันทีมือของเขาสั่นเทาก่อนจะฟุบหน้าลงกับโต๊ะหลังจากการต่อสู้ทางจิตวิทยาหลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจและพูดด้วยเสียงแหบพร่าพวกคุณอยากรู้ความจริงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นผมจะบอกให้แต่พวกคุณจะรับมันไม่ไหวหรอกประวัติในอดีตของนายประเสริฐถูกนำกลับมาตรวจสอบเขาเกิดที่กะเหรี่ยง และเคยทำงานลักลอบค้าไม้มีประวัติอาชญากรรมหลายคดีทั้งการลักทรัพย์และทำร้ายร่างกายหลังจากทำภารกิจไม่สำเร็จครั้งหนึ่งเขาก็หนีไป และจู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นในชุดจีวรเรียกตัวเองว่าพระอาจารย์วิสิทธิ์ และสร้างวัดปลอมขึ้นที่เชิงเขาในกาไลในช่วงแรกนายประเสริฐหลอกล่อชาวบ้านด้วยการทำพิธีอธิษฐานและรักษาโรคทางวิญญาณคนยากจนที่มาขอความช่วยเหลือเขาจะสัญญาว่า จะช่วยไถ่บาปในจิตวิญญาณ และบังคับให้พวกเขาบริจาคทรัพย์สินทั้งหมด ก่อนจะบังคับให้อยู่ทำงานในวัดเพื่อชดใช้กรรมแต่สำหรับคนที่ขัดขืนหรือพยายามจะหนีต่างก็หายตัวไปอย่างลึกลับสิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนตกใจที่สุดคือคำสารภาพอันน่าขนลุก คนที่ตายใต้ฐานพระไม่ได้ถูกผมฆ่าทั้งหมดมีบางคนถูกนำมาบูชายัญตามพิธีกรรมพวกเขาเชื่อว่าเลือดและวิญญาณของเหยื่อ จะทำให้พระพุทธรูปศักดิ์ทำให้ชาวบ้านศรัทธา และบริจาคเงินต่อไป เจ้าหน้าที่สืบสวนคนหนึ่งโกรธจนตบโต๊ะและตะโกนเสียงดังแกเรียกนั่นว่าพิธีกรรมหรือแกก็แค่คาตกเลือดเย็นเท่านั้นการตามล่าขบวนการลับ หลังจากคำสารภาพที่คลุมเครือของนายประเสริฐเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ขยายขอบเขตการสืบสวนทันทีข้อมูลในโทรศัพท์มือถือที่ยึดได้จากห้องของเขาเผยให้เห็นข้อความ และการโทรศัพท์ที่ลึกลับมากมายส่วนใหญ่มาจากหมายเลขที่ไม่ได้ลงทะเบียนผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ได้กู้คืนกลุ่มลับในโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่าสมาคมแสงสว่างที่แท้จริงในกลุ่มนี้นายประเสริฐทำหน้าที่เป็นอาจารย์ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆเรียกตัวเองว่าศิษย์ หรือผู้ถือพิธี เนื้อหาการสนทนาทำให้ทุกคนที่ได้อ่านรู้สึกขนลุก ทั้งการพูดคุยเกี่ยวกับการบูชายัญด้วยเลือดมนุษย์การถวายเหยื่อแด่องค์พระเพื่อรวบรวมพลังวิญญาณ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สืบสวนยังพบว่ามีบุคคลสำคัญสามคนในกลุ่มที่ยังคงหลบหนีอยู่ในสังคม พวกเขาเคยไปไปมามาที่วัดของนายประเสริฐหลายครั้งพวกเขาไม่ใช่พระสงฆ์ แต่เป็นพวกที่ปลอมตัวเป็นนักบวชคอยเดินทางไปทั่วเพื่อหลอกล่อคนไร้เดียงสา โดยเฉพาะหญิงสาว และเด็กกำพร้ามีเบาะแสอีกอย่างหนึ่งที่น่าตกใจในสมุดบันทึกของนายประเสริฐเจ้าหน้าที่สืบสวนพบ สัญลักษณ์แปลกๆซึ่งถูกถอดรหัสออกมาเป็นปฏิทินพิธีกรรม และมันตรงกับช่วงเวลาที่ผู้คนหายตัวไปตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทันทีที่ได้รับข้อมูลนี้ตำรวจภูธรจังหวัดกาไลได้ประสานงานกับกองบัญชาการตำรวจส่วนกลาง เพื่อจัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษหน่วยสืบราชการลับได้ติดตามสถานที่ที่น่าสงสัยหลายแห่งในกาไลกะเหรี่ยง และที่อำเภอบึงกาฬชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเล่าว่า ตอนกลางคืนเราเห็นพวกเขาสวมเสื้อคลุมสีดำรวมตัวกันจุดธูปแล้วท่องคาถาที่น่าขนลุก แต่เพราะคิดว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนา จึงไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่ง ในขณะเดียวกันเมื่อนายประเสริฐได้ยินข่าวว่าตำรวจเริ่มตามล่าสมาคมแสงสว่างที่แท้จริง ใบหน้าของเขาก็ซีดเผือดเหงื่อไหลซึมเขาพึมพำในห้องขังว่า ไม่นะไม่ได้ถ้าพวกนั้นถูกเปิดโปงชีวิตผมก็ไม่รอดแน่